ดูดูดู ผมเจอฝูงวัวแดง วัวป่าหรือเปล่า
มันเห็นเราแล้ว
มันเห็นเราแล้ว
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอธิบาย เรื่องการเดินป่า
เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างอย่างแรก
ไม้โพ
ไหนไม้โพ
นี่ครับ
trekking pole
ไปเก็บไม้แถวแถวบ้าน
แล้วมีอะไรอีกอันนี้กระเป๋า
กระเป๋าน้ำ
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม วอฟเฟิล สีดินสอสีอะไรก็ได้ครับแล้วก็สมุดบันทึก
สมุดเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปบันทึกธรรมชาติครับ
นี่อะไร
วัฟเฟิล
วัฟเฟิลเอาไว้กินเวลาหิว
ใช่
แล้วก็นี่เป็นรองเท้าเอาไว้เดินป่าของคุณพ่อ เป็นรองเท้า trail นี่ ชุดของคุณเป็นไงบ้างวันนี้ ชุดอะไรชุดอยู่บ้านนั่นเอง
หนูกัด
เราเอาเสื้อหนูกัดไปด้วย เตรียมตัวกันเลยขนมนี้อร่อยมากขอโฆษณาเลยแล้วกัน ซื้อที่ ร้านกาแฟพันธุ์ไทย ใช่
ใช่
น้ำมันใหญ่ไปหรือเปล่า
ไม่
ใส่ข้างหลังไหม
ไม่ เอานี้แหละ แล้วก็นี่สมุด
เดี๋ยวจะร้องขอความช่วยเหลือเริ่ม จับ เวลาและระยะทางกันเริ่มเดินออกจากบ้านไปนะครับ
ตอนนี้อยู่บนถนนอยู่ครับ
คุณจะชี้ไม้ไปสิ ไม้เอาไว้ค้ำยัน
เราคาดว่าจะไปที่เขาลูกนู้น
นู้นเลยแหละครับภูเขา โอเค
ไปเลย
checkpoint แรก เกร็ด เล็กๆก็คือการไปเดินป่าเนี่ยภาษาเหนือเขาเรียกว่าไงพูดว่าไง
ไม่รู้
ไปแอวแพะ trekking pole นี่มีประโยชน์ไหม
เป็นประโยชน์ แต่นี้เก็บไม้หลังบ้านมาทำ
เราใช้ของที่มีอยู่นะครับ
ใช่ไม่ได้ เปลืองเงินไปซื้อนะ จะถึงป่าแล้วเนี่ย
ผมยังไม่เห็นป่าเลย
ไหนนู่น
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสู่ป่าแล้ว เป็นไงบ้างคุณกวิน
ครั้งแรกเลย
เราต้องสำรวจอะไรบ้างตอนเนี้ย
ก็ยังไม่ได้สำรวจสักอย่างนอกจากหญ้า
แล้วเราจะต้องดูอะไรบ้าง
ไม่มี สักอย่างแค่เราไปเห็นก็พอแล้ว
ไหนหันมาดูหน่อยสิ
ที่น่าตื่นเต้นน่ะ
อะไรคือสิ่งที่ตื่นเต้นสำหรับคุณครับ
ยังไม่รู้นะ แล้วเข้าสู่ป่าแล้ว
มาถึงทางแยกแล้วไปตรงไหนดี
ขวา
ลมเย็นๆ
ใช่ น้าไปลูกนี้
20 องศาอุณหภูมิ ไปทางนี้ใช่ไหม
มันเหมือนเส้นทางเอียงๆอะ
ก้าวกวินเหนื่อยเปล่าครับ
ไม่เหนื่อย
จะแวะกินอะไรยัง
ไม่
ดอยข้างหลังเรียกว่าดอยห้วยป่าไร่ โอ้โห นี่บ้านเราใกล้เขาขนาดนี้แล้วเหรอ
ใช่ ไปเดินต่อ
คุณก้าวมานี่ผมเจอมูลสัตว์ จะเป็นกระทิงแน่ๆเลย
เฮ้ย เมื่อกี้รอยเท้าเหมือนช้างไง
รอยเท้าเหมือนช้าง อันนี้ขี้ช้างเหรอเนี่ย โอ้ เย่ เราเจอขี้ช้าง คุณวาดอะไร มีการจดบันทึก
ไป
ซึ่งเจ้าตัวก็ยังไม่รู้ว่าวาดอะไร โอ้คุณก้าวผมเจอเหมือนหมาป่าอะไรตรงนั้นอ่ะ มันจะทำอันตรายเราหรือเปล่า
เฮ้ย ลูกหมาป่า ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวผมวันหลังผมจะพาคุณไปป่าจริงๆเลย
นี่ไม่ใช่ป่าใช่ไหม
ก็ยังเป็นป่าอยู่แต่ว่าไงดีเมื่อก่อนแถวเนี้ยจะเป็นป่าละเมาะ มีกระต่ายมีหมาในมี ต่อไปคือการจดบันทึก
ยังลบไม่รู้ว่าตกไปไหนอะ
เขาเจอหมาไป
หมาป่า
โอ้นั่น คุณก้าวกวินผมเจอ ฝูงควายป่าหรือเปล่าน่ะ
อุ้ย
กระทิงหรืออะไรน่ะ
เฮ้ย
ตรงนู้นน่ะจุดขาวๆตรงนั้นเห็นป่ะ
วัว
ฮะ
วัว
วั
วัวป่า
วป่าเดี๋ยวเราไปดูวัวป่ากัน นี่คือ ยอดอ่อนมะม่วงหิมพานต์ ผมจะเด็ดออกมา ลองดมดูบี้ดม กินเหมือนใบไม้ทั่วไปไหม
ไม่เหมือนกลิ่นเหมือนมะนาว
อ๋อ เอามากินได้ใบเนี้ย ยอดมะม่วงหิมพานต์ คราวนี้เราเดินทางมาได้ โอ้ย ไม่เห็น35 นาทีแล้ว คุณกวเริ่มหิวต่อไปไปดูการจดบันทึกกันก่อนเขาเจออะไรเจอหมาไปหมาเป่า มุกอะไรคุณเนี่ยเมื่อไรจะสะกดถูก และต้นมะม่วงหิน
พระผ่าน
มะพาน จริงๆเขาเรียกว่ามะม่วงหิมมะพาน หออิมอหิมนะครับ โอ้โห มี ดอย แล้วก็ต้นไม้
ขยะซองอะไรก็ตามอะครับ หรือว่ากล่อง ถุงพลาสติกอะไรก็ตามเมื่อกี้เห็นถุงแจ่มฟ้าด้วย ให้เก็บนำไปทิ้งที่บ้านนะครับ
ไหนโชว์หน่อยอะไรเนี่ย
วัฟเฟิล
ซองวัฟเฟิลเอาเก็บไปทิ้งที่บ้านพร้อมยังเราจะไปดูบัวป่ากัน นี่ไงครับคุณย่าบอกแล้วให้เอาหมวกมาด้วยไม่เอามา ร้อนเลย
ไม่ใช่นี่ถอดออก ผ้าวัฟเฟิล ไปออกตามล่ากันต่อ
คุณลืมสมุดจดบันทึกไว้ที่ไหน
คุณ
อ่ะเอาไป มาเอาน้ำมา เนี่ยนะถ้าเอาสัมภาระมาเยอะกว่านี้ก็จะหนักกว่านี้ เราควรเอาของมาน้อยที่สุดจะได้ไปไกลมากที่สุด ไปไหนครับ จากนี้เราจะแกะรอย ไปตามหา วัวป่าในตำนานโอ้ นี่อะไร
อาวุธลับ
โดน นินจาดอยเฮ้ย
<laughs> เก่งยังมา
ติดไหม
ฮะ
ติดเสื้อป่ะ เสื้อผมอะติดป่ะ
ติดดิ
โอ้โห เฮ้ย ค่อยๆเดินไป ผมเจอฝูงวัวแดง ดูดูดู ผมเจอฝูงวัวแดง วัวป่าหรือเปล่า
มันเห็นเราแล้ว
เห็นเราแล้ว แต่ค่อยย่องไปแล้ว
ควายหรือว่าวัวนะ
กระทิงหรือเปล่า เราจะกินเนื้อวัวดีไหม
ไม่กินอะ วัวป่าไม่เคยกิน
โอ้โห วัวป่า แล้วก็นกเอี้ยง ถ้าเราเดินไปใกล้ๆมันจะขวิดแล้วว่ะ
ใช่ มันเป็นควาย
คุณลองเข้าไปไหม
ไม่ ขอโทษขวิดเอา
มันคงไม่เคยเจอใคร มาหลายร้อยปีแล้วแน่เลย ทำไมเราสองคนขี้โม้แบบนี้
โอ้ย ทำหน้ามันจะขวิดเรา
ไปกันต่อ
รีบไปดีกว่า
เราเจอทางสี่แยกทำไงดีตอนเนี้ยคุณก้าว คุณเดินไปเสี่ยงดูซิว่าจะไปตรงไหนฝั่งไหน เดี๋ยวค่อยไปดึงออกที่บ้านย่าเจ้าชู้ยักษ์เนี่ย
เฮ้ย
นี่ให้เลือกระหว่าง ตรงไป หรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตัดสินใจผิดหลงเลยนะ จำดอยได้ไหม
เฮ้ย มาถึง ทางนี้
ทางนี้เหรอ
ใช่ก็นั่นดอยบ้านเราเนี่ย
โอ้ดอยบ้านเรา ที่ไหนก็เป็นดอยบ้านเรา เฮ้ยเดี๋ยวงู ใช่หรือเปล่านะ
ไม่ใช่
เอาเป็นสายยางอะไรเนี่ย ในป่าบ้านเราเลยมีสายยางด้วย เอ้าเจอ ฝูงวัวแดงอีกแล้ว น่ากินจริงๆเนี่ยเจอร่มแล้วจะพักต่อไหม หรือจะไปต่อ
ไปต่อ
โอ้โหไปต่อนะ เดินนำไปเลยลูกพี่
1 ถึง 7หลงป่าตายไปแล้วอ่ะนักผจญภัย
คุณมากับผมอ่ะคุณไม่ต้องกลัวหลงเพราะว่าผมอ่ะเป็นนัก ผจญป่าอันดับ8ของโลกแล้วรู้ไหมว่า1 ถึง 7เนี่ยหายไปไหนตายไปหมดแล้ว
เพราะว่า หลงป่า
หลงป่า
มันกระทิงกินไปหมดแล้วมั้ง
โอ้เราจะเจอเซเว่นอีเลฟเว่นบ้างหรือเปล่าเนี่ย
เราเจอร่ม
ตอนนี้คาดว่าเราหลงแน่ๆ
ก็ไปเรื่อยแล้ว
ไปเรื่อยแล้วครับ ทำไงดี
แถวนี้ก็ไม่มีบ้านด้วย
โทรเรียกให้แม่มารับไหม
ที่นี่มันไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยโอ้แย่แน่ๆเลย
คุณเนี่ย
มีผลไม้ให้เรากินไหม
ไม่มี
แรงมากๆแถวนี้อย่าตัดไม้ทำลายป่ากันนะครับ
เราเจอไม้เรี่ยราดไว้เนี่ยแล้วก็เจอใบตองอะ มาทำเป็นเต็นท์ได้เลย
เราจะทำไอ้ที่พักทำเพิงพักกันเหรอวันนี้
ใช่ถ้าเรามาหลงแบบเนี้ย
แล้วคุณเพิ่งกินขนมชิ้นสุดท้ายหมดไปเมื่อกี้นี่เอง
โอ้
เหนื่อยและหิว
คราวนี้ก็ไม่มีเถาวัลย์ด้วย
ผมง่วงมากแล้วเหนื่อยแล้วก็หิวด้วยทำไงดี
ก็เริ่มหิวแล้วเนี่ย
ต้อง save แบตก่อนเดี๋ยวแบตหมดโอ้ ทำไงโอ้ นั่นอะไรอะ บ้านคนหรือเปล่า
โรงเรียนบ้านเรา
โรงเรียน
โรงเรียนบ้านเราเนี่ย
โอ้ยเราไปขอยืมแผนที่จากคุณครูดีกว่า
อ๋อมันก็ใกล้บ้านเรา
เอาเหรอ เจอถนนแล้วกกวเราเจอถนนแล้วเรารอดตายแล้ว โอ้กลับบ้านกันเถอะ กลับไปเล่นมือถือที่บ้านดีกว่า
50 นาทียังไม่ถึง1 ชั่วโมง อีก50 นาที
ขณะนี้เราเดินทางมาแล้วประมาณ2 กิโล 48ก็น่าจะประมาณ กลับถึงบ้านก็น่าจะประมาณ2 กิโลครึ่งนะครับ คุณกกวเหนื่อยมาก จะมาอีกไหม หรือจะไปเส้นทางอื่นต่อ
ไม่ละขอกลับไปอยู่ที่บ้านเลย
วันหลังอ่ะจะขึ้นไปบนดอยไหม
ขึ้น
เข้าป่าจริงๆไหม
จริง เราเข้าจริง
ไปนะครับ
ไปครับ เหนื่อย
โอ้ย งั้นจบการเดินทางไว้แค่นี้นะครับ
แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม้ trekking pole เหรอครับไปไหน บ้านเราอยู่ตรงนู้น แล้วไม้ trekking pole นี่จะเอาทิ้งป่ะ
ไม่ทิ้ง
หรือเก็บไว้ใช้
เก็บไว้ไปงอกเลยคือ
ไอ้พวกนี้จะไปงอกที่เครื่องซักผ้า
ใช่ เอาออก
เอาให้หมด
เอาออกไป ออกให้หมดออกให้หมดออกให้หมด
เตรียมความพร้อมด้วยนะครับวันหลังจะไปเดินป่าเนี่ย